พลาดไม่พลาด
นี่วันนี้มาร่วมงานอ่ะ
อืม
เอาในฐานะที่วันนี้เรามาร่วมงาน
อ่า ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
สงกรานต์ค่ะเป็นไงบ้าง
ก็ วันนี้ก็มาม่วนๆม่วนๆดูจากชุดก็รู้แล้วฮะว่าชุดก็ม่วนมากใช่ใช่ม่วน กะแหกกระบวนแล้วก็มีทุกคนมาร่วมเต้นไปด้วยกันก็สนุกดีครับ
อันนี้คือขึ้นรถแห่รถอะไรเป็นยังไงบ้าง moment ตรง
ก็ moment ตอนนั้นก็ม่วนดีครับผมเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่เราจะได้มาแห่รถอย่างนี้ก็สนุกดีครับ
แต่วันจริงจะระยะทางมันไกลกว่านี้ใช่ไหมวันจริง
เปียกยังคะเปียกยัง
วันจริงไหนอ๋อ
ที่บ้านพี่
ผมไม่รู้ครับ <laughs> ใช่ใช่น่าจะใช่ครับ
อ้าวเหรอ
เอ
เอาฝากเชิญคนมางาน
ใช่ใช่
ออ่ะฝาก
หน่อย
ใช่ใช่
งานปะ
ก็น่าจะปีที่แล้วนะปีที่แล้วน่าจะเป็นแบบตั้งแต่
เออ
ใช่
อนุสาวรีย์อ่ะ
ใช่เออ
อนุสาวรีย์ใช่
ใช่แล้วก็มา
วันนี้เอวหวานไหม
จะตอบว่าเราไม่รู้ไม่ได้นะเออ
ไม่ได้เออ
เออครับผมระยะทางจริงไกลกว่านี้ครับ ก็ เชิญชวนทุกคนมานะฮะแล้วก็จะมีศิลปินมากมายเลย
อืม
ที่จะมาแบบมอบความสนุกให้ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น คุณนนทนนท์นะฮะพี่โปนะครับผมคุณอิงนะครับผมหรือว่าเย็นนี้ก็จะเจอกับพี่ Tattoo Colour ด้วยใช่ใช่ครับผมแล้วก็มีการกินกัน
อืม
เที่ยวฉ่ำได้
อ่
อ่า
ครับผม
า
แล้วของเราล่ะ
แต่สำหรับเราก็งานฉ่ำเหมือนกันเห็น
ครับผม
ทุกงานสงกรานต์กรุงเทพแบบเป็น
ผมก็เห็นพี่บ่อยใช่
<laughs> สงกรานต์เป็นไงทำงานทุกวันเลยไหมหรือว่ามีเวลาพักวันหนึ่งไหม
ห้า
มีไหมคะ
จริงๆอ่ะมันทุกวันครับผมแต่ว่าเราหยุดไปวันหนึ่งเพราะว่าไม่ไหวเพราะว่าร้องเพลงติดกันไม่เยอะๆไม่ดีใกล้คอนเสิร์ตด้วยก็เลยแบบ
อ่า
ขอหยุดไปวันหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยไม่รับวันหนึ่งใช่ก็จะไม่ติดกันละ
ก็คือวันที่หยุดจะเอาไปพักผ่อนหรือว่าเอาไปเที่ยวหรืออะไรยังไงไปโดนสาดน้ำไหม
ไปเที่ยว
เอาไปนอนครับ
อะไรอย่างงี้
เอาไป
<laughs> ใช่ ครับผม
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
นี่ไม่มีอะไรจะถาม <laughs>
มีแผนไหม
แล้วมันต้องมีแผน
ไม่อินเหรอไม่อินเหรอไม่อิน
มันต้องมีแผน
เอ
สงกรานต์เหรอสงกรานต์เราอิน
เข้าบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
เออ
ไหมอินสงกรานต์
ที่
อิน
ไหม
อ๋อเมื่อคืนก็แบบคุยกับคุณย่าแล้ว
ไหมคะ
เออ
คุณย่าก็แบบว่าให้พรแล้วเรียบร้อยใช่
เออ
ใช่ครับผมแล้วก็กลับไปหาคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ด้วยใช่
อ๋อก็คือวันหยุดนั้นจะกลับไปหาคุณ
ใช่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 
ก็ถือว่าก็ยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะไม่ได้ทุ่ม
ใช่ใช่ใช่ก็ไปเจอคุณแม่ตลอดใกล้วันเกิดคุณแม่ด้วยใช่
ให้งานทั้งหมด อืมจริงๆพองานมันแน่นแบบเนี้ยแล้วเวลาอยู่
ใช่
กลางด้วยลูก
กับครอบครัวมันน้อยลงไหมคะ
ครับผม ก็มันก็น้อยลงครับแต่ว่าเราก็พอเราอยู่ก็เราก็จะแบบ จัดเวลาให้มันแบบว่า efficient ที่สุดใช่
ยิ่งช่วงเทศกาล <laughs> ยิ่งช่วงเทศกาลนะศิล
ดื่มน้ำ
ปินอะ
ดื่มน้ำครับ
ศิลปินจะรับงานเยอะมากแบบทุกเทศกาลเลยแบบครอบครัวก็จะมีเวลาให้เขาน้อยลง
ครับ ผมว่าครอบครัวผมก็ยุ่งพอๆกับผมฮะก็ <laughs> ไม่น่าเป็นไรเพราะว่าคุณ
อืม
แม่อะไรเงี้ยก็ทำงานกันหนักหน่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ผมว่าเราก็เจอกันในวันที่เราพักผ่อนอย่างเงี้ยแหละดี
อืม อ
แล้วอย่างวันเกิดคุณแม่นี่เราจัดหนักเลยไหมปีนี้กะจัดหนักให้คุณแม่ไหม
ืม
จะหนัก
ของขวัญอะไร
ของ
อ
อย่างเงี้ย
ขวัญ
๋อก็มีคิดไว้มีคิดไว้ใช่
เออ เออ
ก็ ยังไม่บอก
เออ
เออถ้าบอกก็รู้ครับผมก็ยังไม่บอกตอนนี้ครับ
เออแต่ก็คือใดๆก็คืองานยุ่งแค่ไหนครอบครัวก็ฉันก็มีเวลาให้
ใช่ ก็ต้องไปกินข้าวคุณแม่ให้ได้ใช่
เอ
ไม่แต่ของขวัญไม่คิดไม่บอกคุณแม่ไปเลยว่าเอาเป็นอะไรเดี๋ยวเผื่อคุณแม่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์
อ
อ๋อผมถามคุณแม่แล้วครับ <laughs> แม่เอาอะไรครับวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวไม่ถูกใจ
อ๋อเอาเลยเอาเลย
เอ
อ๋อ
ใช่ก็เราอายุ30แล้วอ่ะมีวันเกิดแม่ที่เราได้เจอเนี่ยก็30รอบแล้วอ่ะเออก็เดี๋ยวเราถามเราเลยดีกว่า
อ เออ
ถามดีกว่า
เออเอออ่ะ
ใช่
สงกรานต์มีแฟนๆ มีลุ้นจะได้เห็นแบบร่างทองวับวับแวมแวมโชว์วิวใดๆบ้างไหมคะ
เออ
เอาก็มันร้อนอากาศมันร้อน
หมายถึงอะไรนะ
เสื้อผ้ามันต้องน้อยชิ้นไ
แบบว่า
มีเสื้อผ้าน้อย
ง
เซ็ต
ชิ้น
อ๋อมัน
แฟชั่นเซ็ต
แฟนๆแฟชั่นเซ็ตเ
ร้อนอย่างนี้
เออ
ออ
ก็แล้วแต่เวทีแล้วแต่ feel ของ ชุดที่ใส่ไปเล่นในงานใช่แล้วแต่งานใช่
อ่าแล้วใน IG เป็นแฟชั่นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ summer แบบ
ก็อาจจะมีก็ได้นะก็ต้องรอดูเพราะว่าไอ้เรื่องพวก
คาดหวังแล้วคาดหวัง
คาดหวัง
นี้มันแล้วแต่ feel
ก็คือแฟนๆคาดหวัง digital footprint
ครับ เราแหละเราเลยเรารู้ตัวปะเนี่ย
ไม่เราถามแทนแฟน
ในฐานะที่เป็น
พูด พูดขนาดนี้แล้ว จะลงรูปให้เราดูไหม
ๆเออจะลงรูปให้เราดูไหม
อ๋อ ก็แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel เออครับผม ครับผมครับผมโทษทีฮะ
อ่า
ก็พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะ
ลงอยู่ก็ลงอยู่
ก็กลายเป็นกล้อง
อยู่นี่
อ๋อโอเค ครับ
แฟนๆมีลุ้นเนาะได้เห็น
ได้เห็นกันเนาะ
ได้ น่าจะได้เห็นผมเล่นน้ำครับผม
อาจจะ
เออ
ใช่ ใช่
แต่ว่าแฟชั่นเซ็ตก็ยังลุ้นอยู่
ก็พี่ใช่ไหมหมายถึงว่าพี่ก็ยังลุ้นอยู่
ไม่
ใช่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 
ในตอนนี้ ก็รอลุ้นต่อไปครับผม
อ่า
ครับผม
เหงาละ
หนูหมดละ
หมด
หมดละ
มีอะไรจะบอกพวก
มีอะไรจะบอกพวกพี่ไหม
ก็สำหรับเจฟนะครับสำหรับเจฟในวันสงกรานต์มีอะไรอยากจะอวยพรเพื่อนๆไหมครับอ๋อครับผมก็
อ่าอ่าอ่าได้
ครับก็อยากจะอวยพรเพื่อนๆ <laughs> ทุกคน ถามเองตอบเอง
เออเอออ่ะ
เอาหน่อยเอาพรนั้นหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันสงกรานต์ครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้พี่ๆสื่อทุกคนเดินทางกันปลอดภัยไม่เจอ เรื่องแย่ๆนะครับผมระหว่างทางแล้วก็ขอให้ ครั้งต่อไปมีเรื่องที่จะคิดว่าจะถามอะไร
เออ
<laughs> ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผม
อย่างสงกรานต์เนี่ยเรามีประสบการณ์หรือแบบความทรงจำที่ดีในวันสงกรานต์ไหมที่ตั้งแต่เด็กจนโตขอเล่าเหตุการณ์
เออมีไหมคะ
เราห่าง
หนึ่งอ่ะ
เล่าหน่อย
หายกันเล่นสงกรานต์ยัง
มีแย่ๆด้วยปะ
เดี๋ยวจะได้
ได้
อ่ะก็
ดิ
ไปเล่นสงกรานต์
เพิ่งอวยพรพวกพี่ไปเมื่อกี้นี้เอง
เอา ได้ได้เอาเอาเอา
อ๋อใช่ไงขอให้ไม่เจอสิ่งเดียวกันไง
เออเอาเล่าลองเล่าให้
อ่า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 
คือ
ฟังหน่อยหนึ่ง
ตัวอย่างเช่น
อ่าเออ
เวลาเมื่อก่อนตอนอายุแบบว่านานมากแล้วไม่ได้เล่นสงกรานต์มานานมากแล้วตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะไปเล่นกับน้องแล้วก็น้องเขาก็จะแบบพกโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นซองใสใช่ไหมฮะ
เออ อ่า
เออแล้วก็เพิ่งซื้อซองมาประมาณ5 นาที
เออ
ซองอะยังอยู่
ลองแตก
แต่โทรศัพท์ไปแล้ว
ลองโทรศัพท์
<laughs> คือกรีดเขากรี
มันยังไง
เขากรีดเลย
ดแล้วเขาก็แบบไปเลยใช่ช่วงเบียดใช่
อ๋อเหรอ อันนี้คือเมื่อกี่สิบปีที่แล้วคะจำ
โอ
เมื่อกี่สิบ้ปี
ประมาณแบบอายุ ผมอยู่ม.3 ม.4อะไรเงี้ย
อายุ15
ใช่ใช่ช่วงนั้นเลยใช่
ร้องไห้เสียใจไหมเสียใจไหมเฮ้ยโทรศัพท์ไปแล้ว
ร้องไห้เสียใจไหม
น้องเหรอครับก็ไม่ลองครับ
เอาของ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
น้อง
<laughs> ใช่ ครับก็แต่ว่าเฟลอยู่นะหมายถึงว่า
เออเฟลอยู่
มาเพิ่งยังไม่ได้เริ่มเล่นสงกรานต์เลยอะเพิ่งซื้อซอง
เออ
ไป
อุ้ยโทรศัพท์กลัวเราเปียกน้ำใส่ปุ๊บ
เออ
เหลือแต่ซองห้อยไว้กัน
เออ
เออ
<laughs> ครับผม
เออ
เอาเตือนให้ระวังกัน
เตือนเลย
ก็เตือนระวังมิจฉาชีพนะฮะ
ด้วยอีกทีหนึ่ง
ก็ขอให้ ชะตากรรมเดียวคนที่ โกงบัตรคอนเสิร์ต
องบัตร
เอ้า
นะครับผม
ไปมา
อะไรอะอะไรอะ
ไม่เกี่ยวเหรอ
พูดได้เหรอ
พูด
ได
เราต้อง
ไปเลย
หัก้ในสี
เราอย่าไปซ้ำเราอย่าไปซ้ำเราอย่าเรา
หมายถึงว่า
แช่งใหม่
แช่งไม่
แช่งใหม่
แช่งใหม่ไป
เออ
ทำใหม่
อย่ามิจฉาชีพใครสงกรานต์แช่งใหม่
ขอให้อุนจิ มันสวนทางออกมา
เอ
เออ
เอ
อออกมา
อเป็นไง มันสวนทางออกมา
เออ
เออ
เราโหดเหมือนกันนะเนี่ย
เออโอเค
ครับผมก็ต้องแบบนิดนึงเขาจะได้ไม่ทำ
เออ
อย่าไปโกงอย่าไปทำร้ายใครนะครับผมคุณผู้หญิงสุภาพสตรีระวังด้วยแต่งตัวก็ระวังแล้วก็ ระวังเรื่องแบบ
เวลา
ลวนลามด้วยใช่ในเจสานะเพราะว่าแบบว่าผมเจอทุกปีเลยเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เขาแบบไปเล่นสงกรานต์ระวังตัวนะครับผมแล้วก็
อ่า
ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า
อีกเรื่องนึงค่ะให้เจฟฝากถึงคนโสดที่ไม่มีคู่ในวันสงกรานต์นิดนึง
ซึ่งพี่ก็คือพี่อีกแล้ว
เออ
เขามี
อ๋อมีอ๋อ
ไม่มี
ครับผมก็
อ่ะ ให้กำลังใจนิดนึง
คือ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะไม่ต้องให้กำลังใจหรอกก็คือผมว่า มันก็เราใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยเมื่อไหร่คนที่ถูกต้องเข้ามาเราก็จะรู้เองอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอะไรมันครับผมแล้วก็ขอให้เล่นน้ำอย่างมีความสุข
อาจจะเจอในวันสงกรานต์ก็ได้
ก็ อย่าไปรีบร้อนเดี๋ยวเราจะแบบเจออะไรที่มันแบบว่าไม่ถูกต้องค่อยๆเลือกค่อยๆครับผมใช่
แต่ถ้าใครหล่อๆมาปะแป้งยืนหน้าเลยนะ
นี่เราก็สงวนตัวนิดนึง
อ่ะ
พวกนี้
โอเคไหมคะโอเคอินเสิร์ตนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
จริงไม่มีเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ไปหน่อยลูกทำไม
เนี่ยได้เรื่องนี้แหละ